จะมีใครรู้หรือยัง <laughs> สวัสดีนะคะ FC สวัสดีค่ะ <coughs> เป็นไม่มั่นใจยังไงไม่รู้วันนี้ เดี๋ยว เอะโลโก้เอียงๆ <laughs> เอางี้นะ โอเค สวัสดีค่ะ FC เริ่มได้แล้ว <laughs> โอ๊ย <laughs> เที่ยงนะคะทุกคน เที่ยงของวันจันทร์ เที่ยงของวันจันทร์ เป็นวันที่มีความหมายนะคะ เป็นวันทำงานวันแรก เดี๋ยวนะ จะเข้าไปในอีกเครื่องหนึ่งก่อน มีใครเข้ามาหรือยัง มีใครรู้ตัวหรือยังนะ จะ เอ๊ะ ทำไมเข้ารหัสไม่ได้ เจไม่ได้แจ้งใครเลยนะคะ ว่าเจจะมา เจจะมาอะไรเงี้ย ไม่ได้แจ้งดิแจ้งจอจาน ไม่ได้แจ้งใครเลยนะคะ วันนี้เจอากำลังพักเที่ยงนะคะทุกคน เป็นช่วงเวลาของการพักเที่ยง เดี๋ยว มี FC ส่งเพลงมาให้ <laughs> ทำเพลงให้ FC ฟังดีกว่า <laughs> ฟังบนไปนะ เป็นไงคะวันนี้เสียงเจอาเป็นยังไงเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวนะ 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 ลดเสียง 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 โอเค ทันเวลาพอดี โอเค <laughs> จะมีใครรู้ไหมนะว่าเรามา ว่าเจอามา สวัสดีค่ะ คุณเจอาคนสวย สวัสดีค่ะคุณ FF ว้าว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 วันนี้ทำงานไหมคุณ FF หืมที่บ้านเจอาฝนไม่ตกเลยค่ะ ที่บ้านคุณ FF ฝนตกเหรอคะ อุ๊ย พอดีเลยคุณ FF ฟังนิยาย EP ล่าสุดของเจอา <laughs> เข้ากันมากเลยกับบรรยากาศวันฝนพรำหรือฟ้าหลังฝน <laughs> หมายถึงฝนตกเสร็จแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ต้องมาฟังนิยายเจอานะคะนะคุณ FF นะนะนะฟังหรือยัง EP ล่าสุดนะคะ EP ที่เท่าไหร่ <laughs> EP เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ8เหรอ หรืออะไรว้ายเปิดดูก็ไม่ได้ เพราะว่าเข้าอันนี้อยู่ นั่นแหละ EP ล่าสุด EP ล่าสุด <laughs> น่าจะฟังหลังฝนตกนะคะคุณเอฟฟังไลฟ์สดของแจเสร็จแล้ว จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ คุณสุนันทาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังไปโรงพยาบาลเหรอคะคุณสุนันทา <laughs> ไม่อยู่ชมรมคนปอดเหล็กแล้วเหรอ <laughs> ติดแล้วเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะโรคโควิด 2019 เนี่ย ก็คือคุณสุนันทาแจ้งมานะคะ ก็แจก็เลยรู้ว่า คุณสุนันทา ขึ้น2 ขีดใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม ก็คงต้องพักยาวนะ ถ้าไปโรงพยาบาลแล้ว คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิด 2019 แล้วคุณสุนันทา มีไข้ไหมแจยังไม่ได้ถามอาการเลย <laughs> ก็มัว ยุ่งๆอยู่อะค่ะช่วงนี้ โอเค มีไข้ไหมคะ ถ้ามีไข้ก็รีบทานยานะ ก่อนทานยาลดไข้อ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพาราใช่ไหมล่ะ ก็ต้องทานข้าวก่อนนะคะคุณสุนันทาจะเป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงภายในเร็ววันเร็ววัน <laughs> โอเค กำลังเดินทางใช่ไหม แล้วสะดวกไหมคะเนี่ยสะดวกฟังเจอาไหม ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ เจอาไม่ว่าอะไร เพราะเจอารู้ว่าคุณสุนันทาน่ะ มาฟังย้อนหลังให้เจอาอยู่ดีนะ อาจารย์ทุกคนจ๋า ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยว